อาจารย์คนดังครับมาแล้วครับบอกถ้าคุณแจกดิจิตอลเมื่อไหร่นะ วอลเล็ตเมื่อไหร่ คุณติดคุกแน่นะผู้ใหญ่สั่งมาแล้วผู้ใหญ่สั่งมาแล้วนะครับเอายังไงก็ได้นะเอาให้มันติดคุกถ้ามันแจกเนี่ยเอาให้มันติดคุกไปเลยแต่อาจารย์แกบอกว่าเฮ้ยบอกไม่ได้ผู้ใหญ่เป็นใครผู้ใหญ่เป็นใครบอกไม่ได้ นะเป็นว่าผู้ใหญ่แล้วกันแอดมินก็ไม่รู้นะผู้ใหญ่เป็นใคร นะเออแต่เขาสั่งอาจารย์มาแล้วบอกให้อาจารย์ดำเนินการได้เลย นะเพราะว่าไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยนะมันไม่มีความชอบธรรมแต่แรกแล้วนะครับ เออ นะอาจารย์แกก็พูดดีนะแกบอกว่าไอ้เนี่ยไอ้ตอนแรกอ่ะไอ้เศรษฐาบอกแจกทันทีทำทันทีแจกเลยแจกเลย แต่พอมาถึงปั๊บเป็นไงครับ บิดพลิ้วไปเรื่อยนะจากเงื่อนไขโอ้โหแจกทันทีสิบหกปีขึ้นไปแจกทันทีอันนี้มาบิดเงื่อนไขบิดอะไรพลิ้วไปเรื่อยเปื่อย นะต้องมีรายได้เท่านั้นต้องมีรายได้เท่านี้ถึงจะแจกอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าสิบเมษายนนี่ เขาจะแถลงอีกทีใช่ไหมวันที่สิบเมษายนเนี่ยนะ เออยังขายฝันไม่เลิกนั่นแหละนะครับมันควรจะเลิกมันควรจะห้าม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้พวกนี้มันตวัดบัตตบัดสัตว์ไปเรื่อยนะครับนะต้องใช้คำนี้เลยจตุพรยังบอกไอ้พวกนี้ตบัดสัตว์ นะไม่มีใครเชื่อถือได้แล้วนักการเมืองแต่ละคนนะเออพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคอะไรก็แล้วแต่นะนะไม่มีใครเชื่อถือได้แล้ว นะแล้วบอกเอ้ยจะ ยิ่งลักษณ์อ่ะยิ่งลักษณ์มันโกงแล้วคุณมารวมกับพรรคนี้ทำไมอ่ะใช่ไหม เออ นะครับอาจารย์คนนี้เราพูดดีมากเลย นะ เออ คือเงินดิจิตอลของคุณอ่ะคือมันหมดความชอบธรรมมันไม่ใช่เสรีประชาธิปไตยแล้วเสรีประชาธิปไตยคือคุณพูดอะไรคุณต้องทำอย่างนั้น นะคุณต้องต้องสนองเจตนารมณ์ของการที่คุณหาเสียง นะคุณเสียงหาหาเสียงอะไรมาคุณก็ทำถ้าคุณทำไม่ได้คุณลาออกแล้วอย่างในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาซื่อสัตย์ต่อคำพูดไง เขาลาออกทันที นะไม่ใช่ว่าโอ้โหบิดพลิ้วไปเรื่อยเหมือนในประเทศไทย นะครับประชาชนก็ไม่เข็ดหลาบ นะเออก็ยังจะไปข้างไอ้ทักษิณอยู่นะ <laughs> ก็นั่นแหละครับประชาชนมันยังไม่รู้แจ้งยังไม่แจ้งมันยังไม่ตาแจ้งตาสว่างนะประเทศไทยมันเป็นประเทศอลุ่มอล่วยเออเอาไอ้ยังไงก็เอาอะไรเงี้ยนะครับประเทศที่แบบนะ เออ อยากทำอะไรก็ทำไป อืม นะครับไม่ค่อยจะอะไรมากมายเท่าไหร่หรอกนะอืม นั่นแหละก็มันก็เลยเป็นประเทศแบบไทยๆอย่างนี้แหละนะก็อยู่ๆกันไป นะครับแต่ที่แน่ๆนะอาจารย์บอกเอาติดคุกแน่ๆนะถ้าคุณแจกเมื่อไหร่เอาติดคุกแน่ นะ เออ จริงๆมันก็ควรจะติดคุกแหละครับเพราะปปชอะไรก็ออกมาเตือนอะไรต่างๆขนาดผู้ว่าการธนาคารเนี่ยประเทศไทยเขายังไม่เอาด้วยเขายังไม่มาประชุมอะไรด้วยเลย นะแล้วมันจะเอาเงินจากไหนมาแจกตอนนี้เขียนบอกว่าจะไม่กู้จะใช้งบประมาณปกติโอ้แล้วอาจารย์บอกว่าไอ้งบประมาณพวกเนี้ยมันไป คุณไปแจกเสร็จปุ๊บแล้วเงินมันไปรวมกันที่ไหน มันก็ไปรวมกันที่นายทุนใหญ่ นะไปแจกคนจนเสร็จปุ๊บคนจนก็ไปซื้อของซื้อของแล้วมันไปหมุนที่ไหนมันก็ไปกองอยู่ที่นายทุนใหญ่ สามแสนล้านเนี่ยนะครับนะ เออ ก็ถูกของแก นะเพราะว่าเวลาแจกเสร็จปุ๊บแจกหกหมื่นเอ้ยหนึ่งหมื่นบาทใช้เวลาหกเดือนเนี่ยนะมันก็จะแบบ มันจะไปไหนได้อะมันก็ไปรวมอยู่โลตัสบิ๊กซี นะเซเว่นก็ไปอยู่รวมรวมตรงนั้น เออ ใครได้ประโยชน์นายทุนใหญ่เหมือนเดิม ไม่ได้มี แบบให้ประชาชนรายย่อยได้ประโยชน์อะไรเลยจะไปซื้อปลาดุกปลาช่อนอะไรก็ไม่ได้ นะครับซื้อได้ไหมล่ะไม่ได้ ผู้ค้ารายย่อยนะต่างๆแม่ค้าประชาชนไม่ได้ผลประโยชน์หรอกมีแต่นั่นแหละห้างโลตัสบิ๊กซีเซเว่นนะ นะที่เขาขายกันนะนะเงื่อนไขมันเยอะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ